สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมกับ ซิมาขยาย เชื้อไอ้ BS ครับหรือชื่อเต็มๆว่าบาซิลลัสซับทิลิสนะครับใช้ในการป้องกันและก็กำจัดเชื้อรานะครับ เชื้อราที่ไม่ดีครับ ครับส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็มีนี่ครับ อันนี้ผงโกโก้นะครับที่ผ่านการ เคี่ยวนะครับเคี่ยวจนละลายนะครับเคี่ยวจนละลาย ใส่น้ำประมาณห้าลิตรครับ แล้วกับผงโกโก้ประมาณห้าร้อยครับ เคี่ยวจนละลาย ที่สองก็เป็น กากน้ำตาลครับกากน้ำตาลสองลิตรครึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มีนมแลคตาซอยครับ อ่าหนึ่งลิตรครับ ห้ากล่องกล่องละสองร้อยซีซีนะครับห้ากล่องก็เป็นลิตรลิตรหนึ่งพอดีครับ ที่คาดไม่ได้ก็เป็นเชื้อ BS ครับบาซิลลัสซับทิลิสครับ ผมใส่ประมาณสองร้อยครับ อ่าสองร้อยกรัมนะครับสองร้อยกรัมแล้วก็มี สุดท้ายก็เป็นเกลือครับ อ่าเกลือ ประมาณยี่สิบห้ากรัมครับ ครับเริ่มเลยครับ เริ่มแรกผมก็จะเทผงโกโก้ที่ร้อนๆเลยครับลงไปในถังครับ ถังนี้ก็ใช้ถัง เจ็ดสิบห้าลิตรครับ โอเคครับ ปิดฝา ใส่ถังแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ประมาณห้านาทีครับ เพื่อความร้อนมันฆ่าเชื้อในถังก่อนครับ ประมาณห้านาทีครับ ครบห้านาทีแล้วครับ เปิดฝาถังออกมาครับ ลำดับต่อไปนะครับ ไปเฮาก็สิเติมกากน้ำน้ำตาลครับกากน้ำตาล สองลิตรครึ่งครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำ สี่สิบลิตรครับ ผมตวงไว้แล้วครับ ตามด้วยนมแลคตาซอยครับ ต่อไปก็เติมโฮเซอร์บาซิลลัสซับทิลิสลงไปเลย นี่ครับผมใช้แบบผงนะครับ ซื้อเก็บได้ประมาณสองปีครับ ตอนนี้ผมซื้อวัน เขาผลิตวันที่สี่เมษายนหกหกครับ เสร็จแล้วก็คนครับ เชื้อพวกนี้มันมีตายง่ายครับ มันทนความร้อนครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ เติมเกลือครับ เพื่อป้องกัน การเกิดหนอนครับ เกิดหนอนจะ อาจจะเกิดจากแมงวันครับ ประมาณยี่สิบห้ากรัมครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มครับอีห้ามื้อคอยมาเปิดแล้วก็คน แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ คนเพื่อเติมอากาศลงไปครับ เพราะว่า จุลินทรีย์พวกนี้มันใช้อากาศ นะครับ ในการเจริญเติบโตครับ แล้วก็ อีห้ามื้อก็ค่อยค่อยเปิดแล้วก็ มีต้องขล่นครับเพื่อเติมอากาศ แล้วก็อีห้ามื้อครับ ก็เปิดไปใช้เลยครับ รวมทั้งหมดสิบห้ามื้อครับ วิธีใช้ก็คือ หัวเชื้อสิบลิตรครับ ผสมกับน้ำพันลิตรนะครับ หรือว่าง่ายๆก็คือ น้ำยี่สิบลิตร ผสมกับหัวเชื้อ สองร้อยซีซีครับ ประมาณนี้ครับ ฉีดพ่นลงไปที่ รอบๆทรงพุ่มครับ ฉีดลงดินนะครับ เป็นการป้องกัน เชื้อราครับ เชื้อราที่จะเกิดขึ้นกับ ผลไม้ที่เฮาปลูกไว้ครับ ครับขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปครับ